Loves you in another room.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆทำเสื้อคอกลมนะคะให้มีปกนะคะ โดยเสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อคอกลม ลูกค้าอยากได้เป็นปกบัวนะคะ2ชั้น เริ่มแรกนะคะเราจะต้องลอกคอนะคะ โดยใช้กระดาษ อันนี้เราก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะคลิปนี้จะค่อนข้างยาวนะคะ เราจะสอนทั้งเลาะแล้วก็วิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากดูตรงไหนก็กดข้ามได้นะคะ ให้เราลอกรอยคอนะคะ รอยคอ รอยไหล่นะคะ ลงกระดาษ อันนี้ก็กึ่งกลางคอนะคะ เราก็ต้องกำหนดด้วยนะคะพอเราได้รอยแล้วนะคะ เราก็จะมาตีเส้นกัน วิธีการทำแพทเทิร์นหรืออะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเก่งก็ไปติดตามครูสุเทพได้นะคะ เราก็จะวัดความกว้างไหล่นะคะ ตัวนี้เราใช้อยู่ประมาณ6เซนนะคะ ส่วนปกด้านล่างนี้เราจะเอาลงมาประมาณ 7.5 เซนนะคะ ช่วงความโค้งนี้เราก็ balance เอานะคะ ให้มันรับกัน
Keep quiet for you.
การทำ pattern นะคะ หรือเพื่อนๆอยากจะทำ pattern เก่งๆ ให้ไปติดตามดูครูสุเทพได้นะคะ อันนี้วิธีนี้เราก็ได้มาจากครูสุเทพนะคะ เราก็เอามา adapt เอา ตรงนี้เราจะวัดขึ้นมาประมาณ2เซนนะคะ จากนั้นเราก็ทำการโค้ง ไม่จำเป็นต้องวัดก็ได้นะคะ แค่เราโค้งให้มันได้มุมสวยๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้รูปทรงของปกบัวแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะแบ่งนะคะ แบ่งเป็น3ส่วน เพื่อที่เราจะเก็บช่วงความโค้งด้านล่างนะคะ ตรงนี้เราจะเก็บประมาณ 0.25 ตรงนี้เก็บประมาณครึ่งเซนนะคะ ตรงไหล่นี้เราก็จะเก็บประมาณครึ่งเซนนะคะ
I might peel you back into your life.
จากนั้นนะคะเราก็จะขยับขึ้นมาประมาณเซนครึ่งนะคะ เป็นปกชั้นที่2นะคะ
Reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
ทำการโค้งให้รับกันนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ การทำแพทเทิร์นปกบัวนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะลอกเส้นเข้มๆให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะ
Who loves you in another room? Loves you better than I do. On second thought, don't tell me. Blue color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you.
จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการ ปิด
But I
ตรงที่เราเปิดไว้นะ
might
คะ
peel you back until I find what I need to take, so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby. Use
จากนั้นเราก็จะเอาแพทเทิร์นนะคะมาวางผ้าตัด
gave you,
อัน นี้เราก็วางแบบประหยัดผ้านิดนึงนะคะ
squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I
ผ้าที่เราวางนี้ เป็น 2 ชิ้นนะคะ สันทบกัน
find what I need to take, so
เราก็จะได้ เป็น ประกบ 2 ชิ้นโดย
you're left hollow.
ที่เราไม่ ต้องตัดผ้าหลายรอบนะคะ
Is that a hard pill to swallow?
พอเราวางได้2ชั้นแล้วเราก็จะมาตัดเป็นปกชั้นในนะคะ ก็จะวางอีก2ชิ้น
Kill till you're left hollow.
Is that a hard pill to swallow?
อันนี้เราจะไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ เพราะว่า สองชั้นก็ค่อนข้างหนานะคะผ้า จากนั้นเราก็ ตัดเจียนนะคะ เผื่อตะเข็บไว้เย็บด้วยนะคะ
Have fun with you. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
ตรงรอยกระดุมนี่เราก็จะมาร์กไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการเลาะรอบคอออกนะคะ เลาะรอบคอ เลาะไหล่ เลาะช่วงหัวแขนออกด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าเพื่อนๆ เข้าใจแล้วก็กดข้ามไปได้นะคะ ไปโดนขั้นตอนต่อไปได้เลย
Loves you better than I do. On second thought, don't tell me. Blue color of my bad mood, colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit? I could be a sad girl, come cry to you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Poor baby. Use everything I gave you. Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do.
I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Put a light till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby.
จากนั้นเราก็จะมาเย็บ ปกนะคะ เย็บประมาณนี้ทั้ง4ชิ้นเลยนะคะ
Think I'll be a bad girl, have fun with you.
จะมีปกเล็กปกใหญ่นะคะ เราต้องจับคู่ให้ถูก
I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow.
ล้มทับไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ
Is that a hard pill to swallow?
อีกฝั่งหนึ่งล้มไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะต้องล้มไปคนละทางกันนะคะ มันถึงจะออกมาเป็นปกสองข้าง
Going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby. Who loves you in another room?
ทับคิ้วเหมือนกันนะคะ
Loves you better than I do. On second thought, don't tell me. Blue color of my bad mood.
อีกข้างหนึ่งเราก็ทับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือมันต้องทับไปคนละทางกันนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นข้างเดียวกันนะคะ
Culprit. I could be a sad girl.
แล้วเราก็เอาไปรีดมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอา2ชิ้นนี้มาเย็บติดกัน
But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard Pill to swallow. Polite till I have a reason why I'd going for the kill till you're
ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ เย็บตัดตรงนี้ด้วยนะคะ
swallow. Poor baby,
แล้วเราก็จะไปเข้าปกกัน
poor baby.
สองข้างเราต้องวัดให้เท่ากันนะคะปก ทำการต่อช่วงไหล่ก่อนนะคะ จะได้งานออกมาพอดีกัน
Squeeze it till it bleeds through.
แล้วเราก็ไล่ไปหาตรงคอที่เรามาร์กไว้นะคะ
I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
จากนั้นก็ทำการ เย็บช่วงไหล่ก่อนนะคะ เอาไหล่ชิ้นหลังมาประกบกับ ชิ้นหน้าที่เรา ต่อปกไว้นะคะ
Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby.
จากนั้นก็ทำการโค้งริมนะคะ ช่วงไหล่
Bad girl, have fun with you. I might
ทำการเย็บกับ ตัว
find
สาบรองนะคะ เราก็จะได้ ตัวสาบรองนี้เราใช้แทนเป็นกุ้นรอบคอนะคะ จากนั้นเราก็กลับฝั่งนี้นะคะ เราจะเอาฝั่งตัว เสื้อตัวนอกนะคะขึ้น เวลาเราไปเย็บเราจะได้เห็นรอยนะคะ ต้องเฉลี่ยรอบคอให้ได้กันนะ
Poor baby.
อีกข้างหนึ่งก็เย็บเหมือนกันนะคะ
Who loves you in another room?
Loves you better than I do. On second thought, don't tell me.
ทำการกลับ ช่วงมุมออกมาให้สวยๆนะคะ
Blue
จากนั้นก็ทำการ
color of my bad mood,
ทับล้มตะเข็บนะคะ ล้มสาบ
colder than I ever knew.
ช่วงคอ ให้ล้มแค่ช่วง
Don't you know you're a culprit?
ความยาวของปกนะคะ ส่วนช่วงที่เหลือเราก็จะทำเป็นทับคิ้วให้มันเหมือนเดิมนะคะ
Come cry to you, but I might peel you back until
อันนี้ลูกค้าต้องการใส่ปกแค่รอบคอด้านหน้านะคะ ก็คือด้านหลังเขาไม่ต้องการใส่นะคะ
hollow. Is that a hard
กดย้ำช่วงไหล่ด้วยนะคะ ไหล่จะได้ไม่อ้า สาบจะได้ไม่อ้านะคะ
fight? Till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow?
อีก ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ทับคิ้วล้ม
Poor baby,
เอาแค่ช่วงปกนะคะ
poor baby.
และที่เหลือก็ทับคิ้วโชว์ได้
Use everything I gave you.
กดล็อกช่วงไหล่ไว้นะคะมันจะได้ไม่อ้า
Squeeze it till it bleeds through. Now I know what I gotta do. I could be a good girl, keep quiet for you. But I might peel you back until I find what I need to take so
พอเข้าปกเสร็จนะคะ เราก็ทำการเข้าแขนกลับคืนนะ
Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why I'd going for the kill till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? Poor baby, poor baby.
ทำการโค้งวงแขนนะคะ
Think I'll be a bad girl, have fun with you. I might peel you back until I find what I need to take till you're left hollow. Is that a hard pill to swallow? But I till I have a reason why
เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ
you're left hollow. Is that a hard